นะครับบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ถ้าเกิดว่ายังไม่ซื้อ
ร่มอย่างดีเลย
อยู่ใส่ตารางเฮือนมัน
แม่วัวครับ
ไอ้ละ
ให้โชคให้ลาภแล้วเนาะให้หลาย
กินน้ำแม่เพิ่น
โอ้คนอีกเด้อ
เห็นเพิ่นเขามาเพิ่น
มีหูบบ่นี่
อืม
จ้ะ
หูบ
รูปเพิ่นมีตัวครับอยู่
มีอยู่ค่ะ
แล้วผมเบิ่งแต่ข่าวเนาะ
จ้า
ครับ
นี่
จังไดเนาะแม่ ผมสิมาถามเรื่องความฝันแม่เป็นจังไดฝันต่องวด เล่าให้ฟัง
เออยายบอกเพิ่นฟังแน่เพิ่นสิออกข่าว
ฝันต้องวดก็ฝันเพิ่นก็เพิ่นมาจังซี่ข่อยก็ขึ้นแล้วเนาะว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะ
ครับ
อันนี้ก็กลางคืนก็โทรศัพท์
โทรศัพท์ดังบ่เศร้า คือดังคือโบราณเนาะ
จ้ายางหา
ครับ
ก็เลยเหม็นเน่าปวดหัวก็ปวดหัวก็บอกพ่อว่าให้เอาน้ำแข็งมาใส่เพิ่นแหน่เหม็นเน่าแฮง
อืม
พอเราก็บ่เหม็นได้เนาะเหม็นแต่ข่อยเนาะ
เหม็นจะอยู่บ่ได้
เออ ก็เลยมาจุดธูปบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจะได้น้ำหลางของเพิ่นนะ
ครับ
ก็เลยฝันว่ายกเฮือนเพิ่นนี่ยกเฮือนให้เพิ่นนี่ละ
อืม
เสาสี่ต้น
ครับ
ฝาหน้าเป็ดเขาริม
อืม
บันไดสามขันหันหน้าไปที่ออก
หันหน้าไปทางวินออก
จ้า
อ๋อ
เสียงเบา
ฝาหน้าเป็ด
จ้าฝาหน้าเป็ดเขาริม
เขาริม
จ้าแต่ก็สีขาวและฝาเฮือนเพิ่นน่ะ
ต้องให้เป็นสีขาว
จ้า
ต้องให้เป็นสีขาวฝาผนังนี่ต้องเป็นสีขาว
แต่ก็สังกะสีได้ล่ะ
ฝัน
จะให้เป็นสังกะสีบ่เป็นเรือนไทยบ่ให้เป็นเนาะ
เป็นคือสังกะสีได้ล่ะ
ให้เป็นสังกะสีอ๋อครับ
จ้ะ จ้าสังกะสีมุ่งได้ล่ะที่เคย
อืม
อันนี้ก็เลย
เฮ็ดบันไดน้ำบ่
บันไดสามขัน
เฮ็ดให้เป็นบันไดสามขั้น
ผนัง83
วันนี้ค่อย ก็เลยเอื้อยถามว่าฝันบ่ฝันแต่เสียงเด็กน้อยได้สิว่าเด็กน้อยก็เด็กน้อยได้เนาะเสียงอุ้มเบากันมีความสุขแฮงทางในเฮือน
ครับ ครับครับ
ข่อยกำลังว่าสิไปซองเบิ่งเพิ่นข่อยเลยตื่นก่อน
อืม
ตื่นก่อนก็เลยเอื้อยมาถามว่าเพิ่นเอื้อยเลยเพิ่นตีเลขพอดีเอาเพิ่นลงก็จูดถูกก็ออกคือกัน
ครับ
กับเอื้อยเพิ่นตีเลขให้นั่นล่ะความฝันน่ะ
ครับ
เด็กน้อยเนาะเพิ่นว่า112เลยมึงมันน่ะ
อืม
พอแต่มาจูดถูกก็ออก112
ครับ
จ้ะก็เลยว่าเออเอาก็
ที่ความฝันได้112
จ้า
แล้วก็มาจุดธูปได้อีก112อีก
จ้า
112ตรงกันเบิดเลย ตรงกันเบิดสุดโต
ก็เบิ่งเลยเนาะก็
ครับ
คือว่าเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่งงวดนี้แหละครับ
งวดก่อน
งวดนี้ที่นี่
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้แหละก็
งวดที่ถึงนี่แหละครับ
112
ไหนเราหูคนนี้เนี่ย ไหน
เฮ้ยฟังตรงนี้เลยบ่
112
นี่ยังเหลืออยู่512อยู่นี่
512
มีง่วงคือกัน
มีง่วงนะ
112
ไปฝนน้ำ
สาธุสาธุ
ไปฝุ่นน้ำไป
สงสัยถือด้วยบาทเตะเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้
บ่แม่นแหล้วถือแต่เพื่อนกับน้องสาว
เพิ่นมาเพิ่นโทรไปบอกน้องสาวเพิ่นก็ได้60,000
อ๋อ
น้องสาวบ่ได้มา
น้องสาวบ่ได้มาได้60,000
เพราะน้องสาวเขาซื้อไง
ครับ
แต่เมียเพิ่นเนี่ยบอกว่ามันซื้อได้
เป็นเหล็กดำบ่แม่นเหล็กแดง ตอนมือแรกคือเป็นเหล็กแดง
ตอนที่เพิ่น
เห็นว่าอิหยัง072
นี่072
อยากได้เลขนะบ่เคยได้ท่านได้จุดธูปขอเพิ่น
มาก็มาเอาแต่เลขเนาะบ่เคยมาจุดบอกเพิ่นเนาะ
เพิ่นที่เพิ่นได้เลขสามโตถือว่าเพิ่นได้อยู่คือเพิ่นข้านเขาไปได้
ข้านเลย
เขาลงเพิ่นกะข้านเขาไปย่อมือไหวเพิ่นเห็นหมู่เฮายังมาโค้งโค้งเบิ่ง
ใช่อยู่บ้านนี่ติ
อยู่บ้าน
บ้านนี้เนาะ
ข้ามเข้าไปเลย
เป็นข้านไปเลยเนาะ
หมู่เฮามา
อยู่บ้านไหนบ้านไหน
เฮามา
จำตัว
ตึกโอ้ยนี่โจ
นึงเอามันตึกเรียงใดนึงโอ้ยบ่
ดิ่งน่ะ
เราอยู่ตึกสะอาดมาจะเลี แต่อยู่นะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนจะเห็นเลขอะไรไหม
อ๋อนี่การเสี่ยงทายสำหรับเลขใช่ไหมครับ
กินน้ำมันเนี่ยเส้นความว่ากี่อ้อยแต่เอง
สงสัยทำไมเลี้ยงจะยุ่มแต่ซันเดอร์
กี่อ้อยแต่เองวะมันเองคือแต่เอง
เรียกกิ๊กตอนนี้เอ้ยแม่
ก็ยุ่มมือซันตาสรยุ่มเมนกิโมเกรวนี่จะมือให้ ปิงนาปิงในบือ
เขาให้มาดูก่อน
เลี้ยงก็เลี้ยงกระบัดกระบัดนู่น
เดี๋ยวแม่จะเอามามดมาจูล
เออ กันตรึมกันอ้อยก็แล้วแต่เลย
เดี๋ยวแม่จะเอา
ไม่เห็นแล้วจำบ้านเฮ้ยไม่เห็นแล้วจริง ๆ ด้วยนี่
ไม่เห็นแล้วแต่จำได้
สาธุเห็นแล้วนี่เห็นแล้วนะโอ้สาธุสาธุ
เห็นแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
จำได้ไหมว่าเลขอะไร
จำได้จำได้
เลขอะไรคุณแม่
บอกได้ไหมล่ะ
ก็แล้วแต่คุณแม่
29จ้า แล้วแต่เด้อแล้วแต่ดวงจ้า
เห็น29ที
เคยนางดำกาไม่เต็นเองเลี้ยงเต้ามันเคยจำบ้านเฮ้ย
เห็น29เลย
เห็น29เลยแต่ล้างไปแล้วมันมีก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงเนาะ
แล้วแต่ลาบเนาะ
จ้าเดี๋ยวคนที่บ้านจะมาเยอะเลยนี่
นี่มากี่คนแม่
นี่มากับรถกับน้องสาวคนสวยเนี่ยพยาบาลเนี่ยนะ
โอ้อันนั้นน้องสาวคนสวย
จ้าน้องสาวจ้าน้องสาวมารถน้องก็ขับมาเป็นพยาบาลนะนะคนสวยๆน่ะนะ
ไหนคนไหน
ฮะ
คนไหนครับ
เขาได้เลขไปแล้ว
อ๋อ
คนที่เราไปถ่าย
เป็นพยาบาลอยู่นางพยาบาล
ไหนเราหูคนนี้ ไหน
เฮ้ยฟังมึงนี่เลยบ่
เดี๋ยวยังเหลืออยู่512อยู่นี่
512
มีง่วงคือกัน
มีง่วงนะ
มีง่วง
อยากได้แต่เลขนะไม่เคยได้ขั้นได้จุดธูปขอเพิ่น
มาก็มาเอาแต่เลขเนาะ เคยมาจุดบอกเพิ่นเนาะ
เพิ่นที่เพิ่นได้เลข3โตถือว่าเพิ่นได้อยู่คือเพิ่นข้านเขาไปได้
ข้านเลย
เพิ่นคุกเข่าลงเพิ่นกะข้านเขาไปย่อมือไหว เพิ่นเห็น หมู่เฮายังมาโค้งโค้งเบิ่ง
ใช่อยู่บ้านนี่
อยู่บ้าน
บ้านนี้เนาะ
ข้ามไปเลย
เพิ่นข้านไปเลยเนาะ
หมู่เฮามา
อยู่บ้านไหนบ้าน
หมู่เฮามาก็มีแต่